สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกับเอิญเช่นเคยนะคะ ที่ช่อง SP สินค้าของเบงวันนี้เอิญจะพาทุกคนมาดูตัวรถเข้าใหม่นะคะ สดสดร้อนร้อนๆเช่นเคยเลยนะคะสำหรับเจ้าตัว Toyota Altis 1.8 ตัว E นะคะ ได้รถปี 2014 แท้ด้วย มาพร้อมตัวรถที่จะได้เป็นสีดำนะคะโฉมหน้าเป็นหนวดแมวนั่นเอง 3 เส้นนะคะ ตัวรถคันนี้มาพร้อมราคาเพียง 445,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ค่างวดอยู่ประมาณ 8,500 บาทนะคะ ถ้าเกิด 72 งวดนะ 84 งวดก็จะเบากว่านี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่ แนะนำนะคะ สนใจโทรสอบถามเอิญได้เลย ผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 นะคะ สามารถ add ไลน์มาหาเอิญเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ก่อนรับชมคลิปนี้เอิญต้องฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะ ต้องบอกก่อนเลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ 127,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ รถสวยเกรด A นะคะ นี่เลยไฟหน้านะคะ เป็นแบบ multi-reflector นะคะ กระจังหน้าโครเมียม 3 เส้นนะคะ พร้อมโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลยนี่ เรามาดูตัวยางและก็แม็กกันบ้างนะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมล้อแม็กนะคะ หัวน็อต5รู ตัวแม็กเป็นแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะ แม็กขอบ 16 นะคะ ได้ยางปี 2021 ไปใช้งานนะคะ เดี๋ยวทำความสะอาดขัดเคลือบให้นะคะ รับรองว่าใหม่กริบกว่าตอนนี้แน่นอนนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นรถเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ล้างเลยนะ รีบมาอัปเดตให้กับทุกคนได้เห็นก่อนใครเลยนะคะ นี่ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง ติดฟิล์มมาให้รอบคันพร้อมคิ้วกันสาดรอบคันนะมีที่รีดน้ำฝนด้านล่างเป็นโครเมียมนะคะ ตัดด้วยนะคะ แผงกันรอยนะคะ ที่ติดมาให้เป็นของออติสเรียบร้อยแล้วนะคะ แผงจับเป็นแบบโครเมียมแบบนี้เลย สวยกริบเลยนะคะ โลโก้โตโยต้าที่กระจกอยู่ครบทุกจุดเดิมทุกบานนะคะ นี่เลย ยางเส้นที่ 2 ก็ได้ยางปี 2021 ไปใช้งานเช่นเดียวกันล้อแม็กไม่มีร่องรอยของการเกินฟุตบาทเลยนะคะ หัวน็อต5รูแบบนี้เช่นเดียวกันนะ ถัดมาด้านท้ายกันบ้างนะคะ คันนี้มาพร้อมท้ายนะคะที่ได้เป็นแบบท้าย LED ตัดด้วย multi-reflector นะคะ มาพร้อมโลโก้ Corolla Altis 1.8 ตัว E นั่นเองนะคะ คันนี้เป็นตัวรองท็อปรุ่นของคันนี้เขาเป็นเครื่อง 1,800 นะ นี่เลย ท้ายตัวรถสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมคาดท้ายนะคะ เป็นโครเมียม ด้านหลังตัวรถมีไฟทับทิมคู่หลังมาให้นะคะ ช่วยส่องนะคะ เวลาด้านหลังขับรถมานะคะ ก็จะได้เห็นไฟเพิ่มมาด้วยนะคะสำหรับด้านล่างนั่นเอง แล้วก็มีท่อด้านล่างมาให้อยู่ด้านขวานั่นเองนะคะครีบฉลามอยู่ด้านหลังนะ พร้อมกับตัวไล่ฝ้านะคะ แล้วก็กระจกด้านท้ายเดิมๆแบบนี้เลย สวยเกรด A เลยนะคะ ถัดมาเรามาดูตัว ยางเส้นที่ 3 กันบ้างนะคะ ก็ได้ในส่วนของตัวยางนะคะ ปี 2021 เช่นเดียวกัน แม็กขอบ 16 นะคะ ล้อแม็กเดิมโรงงานเลย ไม่มีร่องรอยนะคะ ของการเกินฟุตบาทอาจจะมีนิดหน่อยนะคะ แต่บอกเลยว่าไม่ช้ำเลยนะคะ หัวน็อต 5 รูแบบนี้เลย สเกิร์ตด้านข้างนะคะ เขาก็ติดมาให้ด้วยนะ สวยๆ เรียบหรูดูดีมากๆนะคะ นี่ กระจกเดิมติดฟิล์มให้รอบคันเลยนะคะ คิ้วกันสาดก็รอบคันเช่นเดียวกัน ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างไม่แตกไม่ร้าวไม่ชำรุดทางด้านซ้ายและด้านขวานะคะ โลโก้ Duo VVTi ก็อยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกัน ถัดมาเลยยางเส้นที่ 4 เส้นสุดท้ายนะคะ เป็นยางปี 2021 นะคะ มาพร้อมล้อแม็กนะคะ ก็เดิมจากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ หัวน็อต 5 รูแบบนี้เลย นี่ บอดี้รอบคันคือสวยมากนะคะ เดี๋ยวเอิญพาทุกคนไปดูในส่วนของตัวภายในรถห้องเครื่อง แล้วก็ที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันเลยดีกว่านะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูที่เก็บสัมภาระของคันนี้กันเลย สำหรับที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะเขากดจากตัวรีโมทได้เลยนะ นี่กดจากรีโมทนะคะ แล้วก็เปิดด้านท้ายได้เลยนะคะ ด้านในใหม่กริบแบบนี้เลยนะคะ สะอาดอ่อมมากคันนี้สะอาดเอี่ยมมากเลยนะคะ ให้เห็นกันเลยภายในตัวรถนะคะ ก็สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้ด้วยยางอะไหล่ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวทำความสะอาดให้นะคะ รับรองว่าใหม่กริบกว่านี้แน่นอน แต่ให้เห็นรายละเอียดโครงสร้างนะคะ ของตัวรถเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเม็ดอาร์คโครงสร้างทางมะพร้าวก็อยู่ครบเลยนะนี่ เม็ดอาร์คโครงสร้างนะคะ เดิมๆเลยนะคะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีขยับไม่มีไขไม่มีถอดนะคะ แผ่นกันความร้อนด้านท้ายนะคะ ตัวจุกนะคะ แบบนี้ก็ติดครบทุกจุดไม่มีตรงไหนหายไปนะนี่เลย สวยๆเลยนะคะ รายละเอียดคันนี้สวยจริงนะคะ คุณลูกค้าขาได้ไปครอบครองนะคะ บอกเลยว่าถูกใจแน่นอนนะคะ เพราะว่าได้รถสีดำดุแบบนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการก็สามารถออกได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการตำรวจทหารนะคะ ก็สามารถออกได้ไม่ว่าจะเป็นอาชีพรปภ.พนักงานบริษัทนะคะ ค้าขายนะคะ อาชีพอิสระเจ้าของธุรกิจก็สามารถออกได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวเอิญพาไปดูห้องเครื่องเดี๋ยวเราไปดูภายในก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันเลย พามาชมนะคะในส่วนของภายในตัวรถคันนี้กันนะคะ ต้องบอกก่อนว่ายังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ลูกค้าอย่าตกใจนะ ต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้รับรองว่าใหม่กริบกว่านี้แน่นอนนะคะ ตัวนี้นะคะภายในตัวรถเป็นสีดำตัดสีเบจนะคะ ที่จับประตูเป็นแบบโครเมียมกระจกออโต้คนขับนะคะเซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมเลขไมล์ตัวรถคันนี้นะคะ เพียง 127,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ตัวรถคันนี้มาพร้อมพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction 1ฝั่งสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนช่องได้เลยนะ นี่เลยจอวิทยุเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัวแอร์ manual เกียร์ออโต้แบบขั้นบันได ตัวเบาะของคันนี้เดี๋ยวทำความสะอาด บางจุดอาจจะต้องหุ้มให้ใหม่นะคะ แต่ว่าตัวเบาะต้องบอกก่อนว่าเป็นเบาะเดิมๆของตัวรถเลยนะ นี่สวยมากนะคะ ในส่วนของภายในตัวรถนะคะ มาพร้อมเพดานที่ไม่มียันอักขระใดๆ เดี๋ยวทำความสะอาดดูดฝุ่นให้รับรองว่าใหม่กริบกว่าตอนนี้แน่นอนนะคะ สวยกว่าเดิมแบบ 100% เลย นี่ ด้านหลังตัวรถนะคะ ของคันนี้บรรจุคนได้เยอะมากๆนะคะ นั่งได้ประมาณ 5 ที่นั่งนะ ใครที่แบบมีครอบครัวหรือว่ามีเด็กเล็กนะคะ สามารถติดตั้งคาร์ซีทได้เลยนะคะ ทั้งสองฝั่งของตัวรถพร้อมกับตัวกระเป๋าจิงโจ้มีเอาไว้ใส่หนังสือใส่เอกสารได้เลยนะคะ นี่ตัวเบาะไม่ช้ำเลย สวยๆเลยนะ สวยๆ แบบนี้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ จองออกรถเพียง 1,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ สามารถโทรสอบถามรายละเอียดข้อมูลได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 ถ้าเกิดจดไม่ทันนะคะ ก็สามารถโทรผ่านเบอร์โทรที่เอิญปักหมุดไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องยนต์คันนี้กันเลยดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปชมตัวห้องเครื่องกันเลย พามาชมนะคะ ในส่วนของตัวห้องเครื่องยนต์กันเลยนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะสำหรับคันนี้เครื่อง 1.8 เครื่องเบนซิน ไม่ได้ติดแก๊สนะ น้ำมันล้วนเลยนะคะ ให้เห็นกันเลยนะว่ารายละเอียดโครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเม็ดอาร์คหัวน็อตนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีขยับไม่มีไขไม่มีถอด ตัวเครื่องไม่มียกเปลี่ยนมาแต้มสีจากโรงงานก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ หัวน็อตเดิมๆไม่มีขยับไม่มีไขไม่มีถอดเลยนะ โลโก้โตโยต้าที่ฝากระโปรงก็อยู่ครบนะคะ แผ่นกันความร้อนมีมาให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวทำความสะอาดรับรองว่าใหม่กริบกว่าตอนนี้แน่นอนนะ นี่ รายละเอียดต่างๆนะคะ ตัวเครื่องไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะ ทุกจุดนะคะ ก็อยู่ครบแบบที่คุณลูกค้าได้เห็นในคลิปนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าอยากให้ชัวร์อยากจะมาดูรถเองนะคะ ร้านเปิดทุกวันเลยนะคะ อยู่ที่เสรีไทย 70 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ สามารถนัดมาดูรถกับเอิญผ่านเบอร์โทรที่หน้าจอได้เลย เต็นท์เปิดทุกวันเปิดตั้งแต่ 9 โมงจนถึง 6 โมงเย็นเลยนะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังสนใจออกรถเจ้าตัว TOYOTA ALTIS 1.8 ตัว E ปี 2014 คันนี้นะคะ สามารถโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 สามารถแอดไลน์มาหาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ตัวรถคันนี้เข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพแบบ 100%ถ้าเกิดว่ารถคันนี้ยังอยู่ตอนที่ปรับสภาพ 100%แล้วนะคะ จะพามาดูอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับ EP นี้เอิญก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะ ตัวรถคันนี้ก็แจ้งก่อนนะคะว่าราคาตั้งขายอยู่ที่ 445,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ค่างวดอยู่ประมาณ 8,500 บาทนะคะสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตนะ rate ที่แจ้งจะเป็น rate ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ จะขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้าเป็นหลักนะคะ สนใจคันนี้จับจองได้นะคะ เพียง 1,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ สนใจติดต่อหาเอิญได้เลย ไม่ว่าจะเป็นอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกได้เช่นเดียวกันนะคะ คลิปนี้เอิญฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะ จะมาอัปเดตรถสวยๆนะคะ ให้กับคุณลูกค้าได้รับชมอีกนะคะ ติดตามช่องเอิญไว้นะคะ ให้ถึง 1,000 sub นะคะ 2,000 sub 3,000 sub หรือ 10,000 sub ได้เลยนะ อยากให้ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าอยากอัปเดตรถสวยๆ ให้กับทุกคนได้รับชมกันนะคะ ไว้เจอคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ